ซี พี โฟตอนเซลจำกัดนะครับผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ ซี พี โฟตอนคุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี พร้อมด้วยน้ำโซดาตราลีโอเต้นรถสวยจ่าเจดครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจดครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้เพชรภูเขียวนี่ออกมาเดินเบียดแล้วนะครับเรียกว่าถึงตัวตลอดทั้งหมัดทั้งแข้งมียาฉีดมา สองแสน บาทนะครับให้กับเพชรภูเขียวเอาต้องเบียดต้องลุยโอ้โหแต่ว่าเจเจนี่นิ่งเหลือเกินรุ่นพี่เก๋าเกมนะครับเลือกออกนะครับออกแต่ละดอกนี่โอ้เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะแข้งขวานี่หนักแรงจริงๆ
โอ้โหเตะโดนกาดก็จริงนะครับแต่ว่ากาดนี่แม่ไปกระทบใบหน้าเมาได้เหมือนกันนะครับ อ่ะพยายามจะเอาคืนครับคู่นี้นี่อะไรยังเป็นไปได้หมดนะครับไม่ได้นับนะครับยกที่ผ่านมาแค่ชะงักยังไม่ได้นับนะครับ
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้เปลี่ยนเกมใหม่แล้วโอ้ยอ้าวแล้วนี่ครับมาโอ้โหต้องนี่ครับอ้าวอ้าวนี่ครับมาโอ้ยศอกศอกศอกพลิกเกม
โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆครับตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วเพชรภูเขียวทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนะครับมาเป็นชุดเอาดูนะครับว่าเจเจนี่จะไปรับเยอะก็ไม่ได้โอ้โหเอาเลยครับจะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่าครับบอส
โอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับว่าไม่แน่ไม่นอนนะครับตอนนี้คนละเมายกที่แล้วเพชรภูเขียวเมาเอายกนี้เพชรเจเจเมาแต่ตอนนี้ได้คืนอู้ยัดเข่าเข้าไปครับเจเจถีบไว้โอ้โหคู่นี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้บวกบวกกันใกล้ๆศอกไปอ่าเจเจปักหลักตั้งใกล้ๆครับซ้ายครับมาโดนซ้ายโดนซ้ายอย่าสะดุ้งนะครับ
โอ้โหนี่ครับมวยมันวันศุกร์คู่แรกว่าสุดมาแล้วคู่นี้ครับโอ้โห มาดีไม่ดีนี่โอ้ยเลือดมาแล้วครับพี่อาลีไหลปรีดเลย
เอาละครับแลกมาแบบใครดีใครอยู่นะครับศอกนี้ทั้งคู่งัดมาชัยแต่เจเจนี่แม่นกว่านะครับเอามาเลยครับตอนเอาบวกกันแล้วครับศอกตอนนี้เบียดเข้าไปวงในตีเอาตีโอ้โห เอาละครับสถานการณ์ในเวทีตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นแล้วครับมวยคู่นี้
อ่าวันที่ฝนตกครับวันที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างฟ้าผ่าไหมอ้าวซ้ายไปครับเจเจพยักหน้าบอกมามาอีกครับอ่าปักหลักใกล้ๆมาศอกมาโอ้โหแม่แกอู้โดนศอกครับมาเข้ามวยหลวมไปหน่อยครับเพชรภูเขียว
โอ้ย โอ้โหนี่ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับต่างคนต่างโดนโอ้แต่ว่านี่ครับโดนแล้วทนอึดถึกสู้โอ้นี่ครับมาเพชรภูเขียวยกนี้เปลี่ยนเกมครับมาเดินบุกชวนทะเลาะเลยครับโอ้เพชรเจเจครับมาหลังจากที่ยกที่แล้วนี่ได้เมายกนี้มาผลงานยอดเยี่ยมทั้งคู่โอ้ศอกครับมาแอนตาซินแจกแน่ๆครับ
แล้วนะครับมาดูยกนี้ก็เชื่อว่าเกมการชกนี่จะเร้าใจไม่แพ้กันนะครับเปิดเกมมานี่เดินเบียดทันทีเพชรภูเขียวซ้ายโอ้ เจเจนี่ก็ออกขวาเน้นๆนะครับอาศัยจังหวะความเก่าแล้วครับโอ้แต่ว่าโดนซ้ายดอกนี้เข้าไปแรงเหมือนกันดูวงในตีได้ไม่ได้เพชรเจเจนี่มีลูกขวางนะครับลูกเก่าช่วยโอ้ยทั้งแข้งทั้งหมัดแล้วนะครับตอนนี้มาแล้วครับเอาแล้วครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับ
มาต้นน้ำนี่จัดน่ากลัวเหลือเกินครับเพชรภูเขียวแข้งขวาไปครับเจเจอ่าวงในครับวงในบิดบิดได้ไหมตีเข่าพยายามล็อกอ่ะกรรมการแยกเลยครับเห็นว่าออกอาวุธกันไม่ได้ครับยกนี้ยกที่สี่นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้อะไรก็เป็นไปได้ครับนี่คือมวยมันวันศุกร์ครับ
โอ้โหนี่ครับแหมคู่แรกผ่านไปแบบสุดมันสุดระทึกคู่นี้ก็โอ้โหติดติดเหมือนกันเลยครับมาไฟแดงเจเจเอ้าเจเจแดงน้ำเงินเพชรภูเขียวมามีจังหวะวูบวาบวูบวาบด้วยกันทั้งคู่ครับหนักแรงมามาจะปอแปะไปหน่อยหรือเปล่า
โอ้โหแต่ว่ายังคงเบียดเข้าหาเหมือนเดิมแข้งซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับซ้ายทั้งแถบเพชรภูเขียวขยับเข้าหาเจเจเองก็คอยตั้งรับนะครับแล้วก็โต้คืนด้วยแข้งขวาไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันนี่แหละครับขยับหลอกโอ้ยช้ามานี่โดนซ้ายทันทีครับ
อ่ะอะไรก็เป็นไปได้ครับ อ่าพยายามจะแยบทำลายจังหวะไว้ครับเจเจอ่าเก็บอ่าซ้ายครับแม่เก็บอาวุธกับรับอาวุธนี่มันมันคนละอย่างนะครับแม่ถ้าไปรับเยอะๆนี่มีมีสิทธิ์มีสิทธิ์โอ้หมดแรงโอ้โหหมัดยังออกน่ากลัวนะครับเพชรภูเขียว
นี่นี่ครับโอ้โหหมัดกับแข้งหมัดกับแข้งมาโอ้โห มาเมื่อกี้ไม่มีติดการ์ดนี่โอ้ศอกมาอีก มาเขาบอกน้ำเงินโดนแล้วทนได้ครับแล้วตอนนี้กำลังเปิดเกมชวนทะเลาะชวนหาเรื่องอ่าเพราะฉะนั้นต้องเบียดติดเบียดติดชิดในมาหลุดโดนเลยครับ
เจเจโดนเข้าไปก็ทำท่าจะแผ่วจะยุบเหมือนกันแต่ว่าอาศัยความเก่าและเวลาโต้คืนนี่โต้แต่ละดอกนะครับเนื้อเนื้อเจ็บเจ็บทั้งนั้นมาดูกันนะครับว่าเวลาที่เหลือจะไปยืนรับก็ไม่ได้ตอนนี้เริ่มแรงขึ้นมาอีกแล้วเพชรภูเขียวสายไปสองดอกนะครับเรียกว่าเนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับเอาเบียดเข้าไปแต่พอเดินช้านี่จะโดนแข้งขวาโต้คืนทันที
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ามวยถูกคู่ครับมวยถูกคู่คนดูก็ถูกใจครับ โอ้โหชกกันสนุกนี่ครับหมัดไปอีกแล้วครับเพชรภูเขียวอ่ะเจเจกดแขนไว้ครับกดไว้ก่อน โอ้โหคู่นี้นี่ชกเหมือนโกรธกันมาครับ นี่แหละครับคุณภาพครับ มวยออกทีวีมวยมันวันศุกร์โอ้เอาโดนโดนหมัดอีกแล้วครับมันต้องต้องชกกันแบบนี้แข้งขวาหมัดไปหมัดศอกมาอ่ะล็อกไว้ล็อกไว้
คู่มวยคุณภาพแบบนี้ครับมาเสียงเฮเสียงเชียร์นี่ทำท่ามาขึ้นเรื่อยๆครับอ่าหมดยกหมดยกที่สี่ด้วยอายงครับอายง เอ็น เจ Group ลูกศิษย์ของพี่จิ้วพี่จิ้วคุณนิพาพันธ์โชติสนอ่ะตามกันต่อยกสุดท้ายมาเสียงเชียร์ยังรอเชียร์ฝ่ายน้ำเงินอยู่นะครับเพชรภูเขียว
เรียกว่าไม่สนนะครับตอนนี้น่าจะมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับต้องพยายามเบียดเข้าไปเดินต่อยหมัดอย่างเดียวเจเจก็ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจนะครับไม่หนีนะครับชกกันใกล้ๆนี่นะครับออกซ้ายออกขวาไปไม่ปะทะด้วยแล้วครับตอนนี้
พยายามจะไล่ต่อยหมัดนะครับเพราะว่าพี่น้องแฟนมวยบนล็อกบอกว่าเพชรภูเขียวครับเหวี่ยงไปครับเหวี่ยงเพื่อชัยชนะครับขอให้เปี้ยงเดียวครับว่าเป็นเศรษฐีใหม่ได้เลยครับอ้าวยังเหวี่ยงไปต่อยหมัดฟันศอกครับถ้าโดนเต็มๆนี่อะไรก็เป็นไปได้ตอนนี้เริ่มจะโดนเหมือนกันครับ
มานี่ครับเพชรภูเขียวไม่เขาก็เราแล้วครับ มาโอ้โหแต่ว่าเจเจครับแม่พอได้เปรียบปุ๊บมาโชว์หล่อเลยครับไฟแดงเจเจ นี่ครับเหตุผลครับทำไมครับผู้มวยคุณภาพผู้มวยสนุกแบบนี้ครับทำให้เดือนหน้าครับเพิ่มวันอังคารมาอีกหนึ่งวันครับอุ้ยโอ้ยมวยมันสนั่นเมืองโอ้เมื่อกี้แข้งที่หวาดเสียวแล้ว
เรียกว่าออกเข้าไปนี่เนื้อทั้งนั้นนะครับเจเจนี่เก๋าจริงๆนะครับบอกรุ่นน้องพอแล้วครับพอแล้วโอ้แต่ว่ารุ่นน้องไม่สนนะครับก็ยังเบียดเข้าหาเหมือนเดิมเอาโดนล็อกเอาไว้ก่อนนะครับเวลายังเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งให้กับเพชรภูเขียวนะครับได้เบียดได้ลุ้นนะครับไม่ยอมง่ายๆอยู่แล้วนะครับเรียกว่ามาจากค่ายนี้นี่โอ้โหสู้ตายทุกคนครับ
เป็นนักมวยที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ ออกอาวุธค่อนข้างจะคมเลยครับแล้วก็ไม่ได้ตั้งรับเยอะด้วยนะครับพอจังหวะเจ็บนิดหน่อยนี่เอาคืนเลยครับ ถือว่าเป็นเกมการชกที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับเจเจกับเพชรภูเขียวโอ้โหดูครับ กาเตะให้หยุดเลยครับยังไม่หยุดครับยังไม่ยอมครับเพราะว่าเงินก้อนโตนี่รออยู่ครับไม่อยากจะปล่อยเวลาทิ้งไปครับ
อ่ะเวลาอีกเกือบเกือบหนึ่งนาทีครับ มาจับพัดจับผูไปนี่เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเลยครับเพราะฉะนั้นฝ่ายน้ำเงินมาตอนนี้มาก๊อกสามก๊อกสามมาแล้วโอ้โหแต่ว่าเจเจครับมาแกเหมือนป้องกันตัวแต่ว่าจังหวะมี มีจังหวะโต้หนักแรงตลอดเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าดูว่าโต้ตลอดนะครับ เก๋าเกมนะครับคุมเกมด้วยความมั่นใจแล้วแต่ไม่ยอมเพชรภูเขียวไม่ยอมอยู่แล้วนะครับลูกเจ้าแม่ไทรทองนี่แพ้ชนะก็ถึงฎีกาอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นกันหลายๆคนพยายามจะเบียดเข้าหาแข้งขวาต่อยหมัดดูเจเจวันนี้มานิ่งนะครับ
ครับ
ไม่ตกใจด้วยถือว่าคู่นี้นี่ทำหน้าที่กันได้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับตั้งแต่ยกแรกๆนี่ก็เล่นกันเจ็บๆแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ดูว่า จะไม่ทันแล้วนะครับจะครบห้ายกไปแล้ว
โอ้โหแต่ว่านี่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านครับ
โอ้วันนี้ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับเจเจไฟแดงแล้วก็เพชรภูเขียว อือหือ
แฟนมวยนี่ก็ปรบมือให้รอบสนามเลยนะครับการชกของทั้งคู่ครับ กรรมการรวมคะแนนแล้วก็หันไป ชูมือให้ เจ เจ เอ็น เอ็น ที วิทวัฒน์ muaythai นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับลงมาอย่างสนุกดูเดือดเลยครับคู่นี้